ช่วง Guide_Trip สนับสนุนโดย thearokaya สุขภาพดีหาได้ที่ thearokaya โทร 02-358-0050 ขอต้อนรับกลับสู่รายการ Guide Life และนี่คือช่วง Guide_Trip สนุกทุกที่ทั่วไทยกับแอนค่ะ วันนี้นะคะแอนไม่ได้มาคนเดียวนะ แอนมีคู่หูมาด้วย นี่ไง เฮ้ย ไปไหนแล้วมันนี่ เขาเริ่ม นี่ค่ะพี่นัทค่ะ
สวัสดีครับ
ไปไหนมาจ้าเขาเริ่มรายการแล้วเนี่ย
กินกาแฟนิดนึงที่นี่กาแฟเขาอร่อยนะเนี่ยกาแฟโบราณ กินไป2 แก้วแล้วตาตั้งเลย
เป็นไงบ้างตาตั้งเลยโอ้โห พี่นัทรู้ไหมวันนี้แอนจะพาไปเที่ยวไหน
ไม่รู้อ่ะ มันจะพาพี่มาที่ไหนเนี่ยนี่คือที่ไหน
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
พิพิธภัณฑ์บ้าน
ไม่ใช่บ้านพิพิธภัณฑ์เดี๋ยววันนี้นะคะแอนจะพาพี่นัทกับคุณผู้ชมนะคะไปชมของเล่นสังกะสีค่ะและไม่ใช่มีแค่ของเล่นเท่านั้นนะเพราะว่าที่นี่นะคะเขายังมีของสะสมอีกมากมายรออยู่ข้างในค่ะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราจะยืนทำไมใช่ไหม
พิพิธภัณฑ์ ใช่
และนี่เราก็อยู่ในบ้านพิพิธภัณฑ์แล้วค่ะและทางด้านนี้นะคะก็คือพี่ประยูนค่ะเป็นอาสาสมัครของบ้านพิพิธภัณฑ์จะพาเราเดินชมที่นี่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะเดินเนี่ยถามพี่ประยูนเลยละกันค่ะว่าที่นี่เนี่ยมีที่มายังไงบ้างคะ
ครับเกิดจากเมื่อปี 2530 นะครับคุณอเนกนาวิกมูลซึ่งเป็นนักเขียนสารคดีเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็มีความเห็นว่าบ้านเราเนี่ยยังขาดพิพิธภัณฑ์เก็บข้าวของเครื่องใช้ของประชาชนทั่วไปส่วนใหญ่จะเป็นหลักศิลาจารึกพระพุทธรูปโอ่งไหอะไรเนี่ยซึ่งเป็นของไกลตัวนะครับท่านก็เลยตั้งสมาคมขึ้นชื่อสมาคมกิจวัฒนธรรมครับแล้วก็สมาคมก็ทำการหาทุนขอบริจาคสิ่งของต่างๆนะครับจนกระทั่งสร้างเป็นอาคารแล้วก็เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เมื่อปี
ค่ะ
2544 ครับเข้าปีที่ 8 แล้วครับ
ปีที่8โอ้โหเดี๋ยวรบกวนพี่ประยูนพาเดินชมได้ไหมคะ
ครับเดี๋ยวเราจะไปดูหลายๆห้องกันนะครับ
ครับ
เริ่มต้นไปทางไหนก่อนดีคะ
ทางนี้ครับทางด้านขวามือนี่เลยนะครับ
พี่ประยูนคะร้านแรกคือร้านนี้เหรอคะ
ครับ ครับเป็นร้านยอดนิยมของบ้านพิพิธภัณฑ์นะครับร้านสมมุติว่าเป็นร้านขายของเล่นชื่อร้านสถาพร
ค่ะ ร้านของเนี่ยร้านสถาพรเพราะอะไรคะแบ่งชื่อนี้คะ
เป็นชื่อของผู้บริจาคทุนที่ให้ทำตกแต่งร้านนะครับแต่ของข้างในก็เป็นของผู้บริจาคจากหลายๆคนนะครับ
อ๋อ ค่ะ ขอดูได้ไหมคะ
ได้ครับตามสบายครับ ข้างในก็จะมีของเล่นต่างยุคต่างสมัยตั้งแต่ของเล่นโบราณของเล่นจากธรรมชาติ หุ่นญี่ปุ่นที่เห็นก็จะเป็นของซึ่งจำลองเลียนแบบมาจากของเล่นยุคสมัยพระนารายณ์ตอนหลังนี่ญี่ปุ่นก็ทำขึ้นมาใหม่พวกของเล่นยุคเมื่อ100
อ๋อ
ปีก่อนก็เริ่มยุคสังกะสีนะครับราวๆ150 ปีที่แล้วก็เริ่มยุคของเล่นสังกะสีนะครับแต่ว่าด้วยคำขวัญของบ้านพิพิธภัณฑ์เก็บวันนี้พรุ่งนี้ก็เก่า
ค่ะ
นะครับเราก็ทำให้เราสามารถจะจัดร้านอย่างง่ายๆคือมีของยุคใหม่ก็ใส่ปนเข้าไปก็ได้อีกหน่อยมันก็หายากเองนะครับ
อ๋อ อันนี้ของใหม่แน่เลยอันนี้เลย
ครับอันนี้ก็เป็นของทำใหม่
ประมาณไม่กี่ปี
นะก็ปีที่แล้วนี่เองเห็นตลกตลกดีแล้วก็ซื้อมาใส่ไว้
อันนี้เพื่อนคุณหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าอย่างเห็นกระบอกข้างหน้านี้ก็เป็นของน่าสนใจนี่เมื่อ100 กว่าปีก่อนฝรั่งทำเล่นกันแล้วเราก็จำลองแบบขึ้นมาใหม่นะครับเป็นเครื่องสร้างภาพยนตร์นะถ้าเราดูจากด้านบนเราก็จะไม่เห็นอะไร
อ๋อเคยเรียน ค่ะ
นะครับแต่พอเรามองจากด้านข้างนะครับเอาไฟส่องก็จะมองเห็น
ต้อง ดูผ่านช่อง กระต่ายกระโดดหมุนหมุนคนละ
ครับ ไปทางนี้
อันนี้เคยเรียนค่ะ
เราเรียกว่าโซโทร
โซโถ
ครับ
นี่คือโซนของเล่นเป็นร้านของเล่น
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันตรงนี้ก็จะเป็นร้านต่อไปก็จะชื่อร้านเฮงฮวดเป็นร้านขายของชำ
เฮงหวด ค่ะขายทุกอย่างจริงๆค่ะ อันนี้โอ้โห ถ้าทางจะเก่ามาก
พวกกล่องใบชาตั้งแต่ 30-40 ปีที่แล้ว
อุ้ยแล้วนี่เสียงอะไรคะ
นี้เราเรียกว่าเสียงส่งเสียงตามสายนะครับเป็นลักษณะ
ค่ะ
cable radio แบบหนึ่ง
ค่ะ
คนที่จะมีก็คือบอกรับเป็นสมาชิกแล้วก็จะส่งเสียงมาตามสายโยงสายมาเลย
ค่ะ อันนี้ที่บ้านเคยเห็นตอนเด็กๆแต่ก่อนในกระป๋องนมมันจะเป็นแบบนี้คือเขาเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะที่มันเป็นโลหะ
ประมาณรัชกาลที่ 4 ที่5เนี่ยครับที่เข้ามาจะใช้ก็คือรัชกาลที่ 5 คือเป็นต้นไปก็เริ่มมีพวกแป้งนมเราเรียกแป้งนมนะสมัยก่อน
แป้งนมอันนี้เลยทำไมมีหลายยี่ห้อจังมีอะไรเนี่ยป๊อกกี้จ็อกกี้
ท็อกกี้
ท็อกกี้ อันนี้ชั้นล่างหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวต่อไปเป็นชั้น
เราลองขึ้นไปดูชั้น 2 ชั้น 2 ก็จะมีโซนร้านถ่ายรูปโรงหนังร้านตัดผมแล้วก็อื่นๆอีก
ค่ะ ไปชั้นสอง
เราขึ้นมาจากชั้นล่างเราสู่ชั้น 2 นะครับชั้น 2เนี่ยจะเป็นบริเวณอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นโรงหนังคลองโพรามาเหตุผลที่ชื่อคลองโพเพราะว่าบริเวณที่เราอยู่นี้เรา เรียกว่าเขตคลองโพ
ของโพ
คลองโพรามาก็ได้รับทุนจากสำนักงานสลากกินแบ่งนะครับให้ทุนแล้วเราก็สร้างเป็นโรงหนังเล็กๆข้างในก็จะฉายหนังมีเรือนแพมีน้ำท่วม2485มีรถรางก็
ลง
จะมีการฉายวนอยู่เนี้ยความรอบประมาณสัก20 นาทีก็จบ
อ๋ออย่างนี้
มีหนังตลกด้วย
เรื่องชาลีแชปปิน
ครับก็จะเป็นแก๊กสั้นๆพอขำๆแล้วก็จบแล้วก็เปลี่ยนเรื่องไป
เข้าไปดูได้ไหมคะ
ได้ครับขอเชิญเลยครับ
ทำไมชาลีแชปปินต้องเดินอย่างนี้คะ
พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่กางเกงตัวใหญ่ คือไซส์มันใหญ่อ่ะแล้วเวลารัดเข็มขัดมันก็เป็น
รู้ไหมว่าจริงๆ อันนี้เนี่ยเป็นเทรนด์เลยนะวัยรุ่นสมัยนี้เขาก็เป็นแบบนี้นะ